เลยจะก็ก็ที่ตามมามี นั่งปลุกเสกลูกประคำได้กมาพระ ได้จิตวังตั้งมโนลูกและก้องพระโพธิญาณ นี่คือนิพพานสุขสวัสดิ์ วิวัฒนา พอมันใจอาตมานี่มาจำลากิเลส นี่คือต้นเหตุสำคัญ นั่นคือตัวตัณหา ที่มันมามืดมิดลงนะก็มาปิดหูตา อวิชชามาดัดลุมเข้ามากุมสันดาน เกิดโลภะโทสะโมหะ ที่เป็นตัวนี้ตามเราเข้ามาเที่ยวเฝ้าพลาน ลูกต้องยึดหลักมักคีลูกที่ประการ ขจัดมันในร่างกาย แล้วลูกใจดี นี่ต้องศึกษาสร้างสมเราจริงสืบสานตะลุยด้วยการศึกษา เราต้องศึกษาสร้างสมสืบสานรูปการศึกษา ด้วยคำแปลเด่นชัดนั่นคืออริยสัจสี่ พระต้องทำล้ำค่าคำบาลี พระองค์ชีเนชะ แห่งมักกะมีควันหลงก็ยอมมีควาย เจ้าเนี่ยมาเอ๊ะมา เอ๊ะของปัญหาใหม่เอ๊ะของพ้นที่มันเกิดขึ้นในนครในประเทศ เจ้าเดินทางมาศึกษาธรรมะนมัสการหลวงพ่อที่เคารพวันนี้หลวงอโนไทยเออ good morning ครับอาจารย์ ขึ้น good morning เลย อาตมาไม่เข้าใจหลวงนายยอดทองไอ้เรื่องภาษาบรรนั้นหรือภาษาลังนั้น แสดงว่าซี่เฉยว่า ชมอ ยังต้องเล่งภาษาลังไปเลยดวงกันนะภาษาลังไม่ตันได้แต่ว่าว่ามันลังมกเลยจุ่มน้ำตาลทรายลาว คือว่าหลวงพ่อเตะอยู่ไม่ใช่ว่ามันลังนะแต่ว่ามันเตะก็กินดีหรอก ใช่ปลำไหมมึงปลำไหมตุกตานี่ฮะ อันนั้นตุกตานี่เราควายจอดกูกินดังเป็นไก่มก หนังไอ้เหน่งได้หนังเหน่งมาปลือแต่ว่าตนามันออกอย่างเยอะมันออกละ คว้างคว้างคว้างหลวงพ่อมันไม่รู้จักไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนั่นบาปก็รู้จักแต่ว่ามันเป็นตัวบาปแต่ว่าตะมูเตือนนั้นหนังไอ้เหน่ง นั่นเองว่าอาตมาไม่เข้าใจหรอกนายยอดทองเรื่องภาษานั้นแสดงฤาษีเชยลาย เชยลาย ชบะ คือแม่ว่าแม่ว่า คนเราต้องเข้าใจใช่ไหม รู้สึกว่าฤาษีไม่ทันสมัยลาย ไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ฤาษีรู้สึกไปเกาะสมุยเกาะสมุย ใช่ไหม ไปปอบุกัส มันยังกัส นี่แสดงว่าฤาษีต้องต้องอดเลยใช่ไหมก็นัดก็ไม่ไปตอนเปล่าติดภาษาลังเลย ใช่ไหมโคโคนัท นานๆครั้งฤาษีต้องเล่นภาษาลังต้องเทคภาษาลังเลยโยมเอ้ยโยมโยมเอ้ยโยมโยมไออิดไหลไม้บอกพลอได้นมโคกับพราว มันต้องวิวัฒนาการใช่ไหมนานๆครั้งสังคมถึงจะเจริญขึ้น นี่ต้องปรับปรุงดูสิถึงต้องเรียนรู้อย่างรอบคอบอย่าเรียนรู้นะถ้าเรียนรู้กูถือว่าเรียนปังหนัง เออวัดดีอยู่ที่เออวัดดีหลวงไอ้ทอมเออเออวัดดีหลวงไอ้ดวงกับได้ดีอันดีดีหลุดเสียแล้วมันก็ทำลาบเหนือซดไม่เหลา เออหนังกันบอกสู้หนังกันก่อนวันนี้นั่นก็กินให้ปลอมปีปลอมน้อง หลวงพ่อจะ มากันเลยก็ดีหลวงเออโนไทยมากันวันนี้เว้ยว่าเจ้าเจ้าบรรยากาศอย่างมอมอมากันก็ดีปลอมหน้าปลอมตาหลวงพ่อนี่จะเออข้อสาบความรู้สึกโม่สู้ ว่ามันอยู่กันในวัดหลวงพ่อนี่เป็นเวลาเรมปีนะหลวงพ่อจะทำจะทิ้นอโนไทยวันในอดีตปัจจุบันและอนาคตเพราะคนเราในโลกก็สัมผัสอยู่สามช่วง เราสัมผัสอยู่สามช่วง สัมผัสอยู่สามช่วงหนึ่งปัดปลิกสองปัดหลานนะ ไม่ใช่ปัดเก้าสัมผัสกับความเป็นอยู่ใช้โลกหนึ่ง อดีตปัจจุบันและอนาคตอดีตคือเรื่องที่ผ่านมาปัจจุบันที่ดำรงอยู่อนาคตเรื่องที่จะไปถึง หลวงพ่อจะทำจะกรรมโนไทยว่าอดีต และปัจจุบันนี่โลก รักอะไรที่สุดในชีวิตหลวงพ่อผมอยากจะตอบหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่ออยากจะตรวจสอบความรู้สึกเรื่องสภาพจิต เออผมอยากจะตอบหลวงพ่อว่าปัจจุบันผมรักการศึกษาธรรมะหลวงพ่อเหตุผลเนื่องจากหลวงพ่อสอนให้ลูกรู้ว่าคนที่มีคุณธรรมนิยมนำความเจริญนำความสุขมาสู่สังคมหลวงพ่อยกเปรียบเทียบไว้ตลอดว่าคนไม่มีคุณธรรมเหมือนกับรถไม่มีหางเสือเออไม่มีพวงมาลัยเรือไม่มีหางเสือย่อมไร้ทิศทางหลวงพ่อบอกว่าคนมีคุณธรรมเนี่ยจะนำความเกษมสุขย่อมรู้จักมองที่สูงที่ต่ำย่อมรู้จักให้เกียรติสังคมเอาใจเข้ามาใส่ใจเราหลวงพ่อบอกเสมอว่าคนมีคุณธรรมเนี่ยนำแต่ความเจริญนำแต่ความเกษมสุขย่อมมีการอภัยย่อมมีความรักต่อกันเพราะคุณธรรมเป็นตัวประสานคุณธรรมหลวงพ่อบอกคือความดีที่สมบูรณ์แบบละเว้นการกระทำความชั่วอ๋อ เจ้าเข้าใจหลวงพ่อต้นพอประมาณเออนี่หลวงแน่นอน นายยอทองอดีตถึงปัจจุบันจะชอบอะไรที่สุดหลวงนายยอทองผมชอบเด็กคนนี้กับ เล่งกลืนไปเลยชมเด็กพาณิชย์อยู่คุ้งกิ้งคุ้งขิงแหล่งแหล่ตัวเองเสียก่อนกันอยู่อยู่ยมบาลนะจดหมายมาสามฉบับแล้วมึงฉบับแรกกันกูไม่รู้ไหนหรอกไม่หรอกฉบับแรกลงมันหัวมึงหอบตีมันหัวมันต้องอะไรจดหมายยมบาลฉบับแรกฉบับที่สองหูกับตาเลยมองแวกไปแล้วฉบับที่สามมันควันเลยมองแวกไปแล้วตองอะไรจดหมายยมบาลสามฉบับตอนตอนบ่อยอดทองแก่แล้วนะแค่กันแล้วแค่ทำบัตรแล้วบัตรประชาชนบัตรมรณะ ไม่ใช่บัตรประชาชน เออนายยอดทองอดีตปัจจุบันผมรักเด็กคนนี้กันเสมอ ร่างกายจะแก่แต่หัวใจยังซิ่งเสมอเสมอ ความรักมันเป็นอุปสรรคลาย เด็กคนนี้เอ็นก็ยิ้มเลยหรือไม่ยิ้มแล้วมันคิดถึงพ่อเต้าไหม ผมแก่อย่างนี้ต้อง เออในคำละโลกอดีตถึงปัจจุบันใจรักอะไรที่สุดในชีวิตลูกผมตอบหลวงพ่อก็ได้ว่าอดีตและปัจจุบันและอนาคตสิ่งที่ผมรักที่สุดคือรักของเพื่อนจำใจเลยเบียร์เปือนรถเปือนเรือเปือนเสื้อเปือนเหล้าเปือนยาเปือนเมียเปือนลูกซองเปือนในหลักไว้ ลูกซองไม่เอาเออนายดวงละลูกอดีตถึงปัจจุบันใจรักอะไรที่สุดในชีวิตหลวงนายดวงผมรักผู้ว่า ตอบไม่เดียวคงเลยนะเฟกนะเออเป็นพุงวัวเป็นเตบึงข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเพราะกูเป็นคนของรัฐรัฐบาลรัฐดีดวง เออเอาละ หลวงพ่อจะตอบจะตามจะเลยว่าอโนไทยถ้าเจ้าเห็นดอกไม้สักดอกไหมลูกลูกคิดถึงอะไรจะนำไปไหนลูก นำดอกไม้หนึ่งดอกหรืออะไรก็ตามถึงเป็นดอกไม้ลูกคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนะหลวงพ่อจะนำไปสักการะบูชาพระอ๋อคิดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อจะนำไปบูชาพระ นายยอดทองละหลวงเห็นดอกไม้สักดอกนึงคิดถึงอะไรจะนำไปไหนผมคิดถึงความรัก เสมอจะนำไปให้เด็กคนนี้เลยอ่ะ ว่าจะเจ้าเยอะเสมอขอมอบดอกไม้ ดอกนี้ ให้แม่คนดีไม่นายพบน้องตลาดหัวอิฐที่ยืนมากิดชมใจไม่นานเท่าไรพอแตงทอ เสียลงเลยเออผมเลยจะนำดอกดอกไม้ไปมอบให้ยิ่งเลยเสมอดอกไม้แสดงความรักเลยวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ เพื่อให้มีความสดชื่นก็เลยพูดจาประชาดอกไม้ ผมพาไปทางห้องรับแขกนายดวงพาไปไหนลูกดอกไม้ทั้งดอกผมพาไปแกงส้มดูสิ ดอกไม้นี่แกงส้มดอกแค่กินดีเราแกงส้มปลากอดอ๋อ พอยายตามเจ้าเลยถ้าเจ้าเห็นวัวสักตัวจะคิดถึงอะไรอโนไทยเออเออคิดถึงผู้มีพระคุณนะหลวงพ่อวัวควายเหล่านี้ในไถนาเราได้มีข้าวรับประทานก็มีบุญคุณกับชาวไร่ชาวนามากเมื่อก่อนนี้เราไม่มีรถไถไม่มีรถจักรไม่มีเทคโนโลยีเราอาศัยวัวควายเออปู่ทวดเขาอยู่กันได้จนปัจจุบันเนื่องจากวัวควายนั้นมีบุญคุณต่อเรามากอ๋อคิดถึงผู้มีพระคุณเออนายท่อมละลกผมคิดถึงว่าวัวควายก็ดีกับดีว่าเลี้ยงไอ้ควายเล็กเพราะว่าวัวควายมันไม่กินโซล่าถึงรัฐบาลขึ้นโซล่าขึ้นเบนซินกับควายไม่กินไม่ปลือไม่ต้องเปลี่ยนแว่นไม่ต้องขวานเสื้อ ครับดีกับผมถือว่าวัวควายเลี้ยงดีว่าเลี้ยงไอ้โคโบต้าเออนายยอดทองละโลกคิดถึงอะไรเด่นวัวนักตัวผมคิดถึงว่า <laughs> ปะมุงมิง <laughs> เสมอ คือคือพอวันเย็นๆคือว่าคือแบบว่า <laughs> คือแบบว่าพอไม่คนตึงเราแบบว่าพาพาไปแน่ คิดถึงอะไรพาไปไหน <laughs> พาไป <laughs> พาไปตีไม้คนปานังแก <laughs> คือแบบว่าพาข้าวัวหน้าว่ากูรุ่งรุ่งคือ <laughs> เอาตายครับกูตึงเราอยู่ด้วยหน้าคือ คือแบบว่าแกแกก็ได้นะ สมอพ่อ ต้องปลามิตันหัว ในในในดวงละโลกกันวัวสักตัวคิดถึงอะไรโลกคิดถึงว่าแม่นเนื้อท่านพัดปลิกมงส้มได้ใบม่วงใต้กลกลาว นี่ยังไล่ประการที่หลวงพ่อจะถามเจ้าแต่พอสรุปได้ว่าไสที่เราคิดมองอันเดียวกันคิดไม่เหมือนกัน ดอกไม้ดอกเดียวเจ้าฟ้าไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกันหัวตัวเดียวกันคิดไปคนละทิศละทาง ใจที่เราคิดไม่เหมือนกันละโลก แน่นอนที่สุดนายยอดทองเห็นไหมลูกแต่งตัวไม่เหมือนกันอโนไทยใส่เสื้อใส่มือเสื้อแก้นยาว ใส่รองเท้านายยอดทองนุ่งผ้าตุ้งนายต้มนุ่งกางเกงนายดวงมุงผ้าตุ้งใส่หมวก ใส่ที่เราชอบไม่เหมือนกันละผมถือว่านุ่งผ้าตุ้งดีเลยสิใครไม่หรอ สะดวกผมถือว่านุ่งผ้า <laughs> นุ่งกางเกงลำบาก <laughs> นุ่งผ้าตุ้ง นุ่งกางเกงก็ <coughs> เออลำบากกว่านุ่งผ้าตุ้งผ้าตุ้งอย่างดีว่ากว่านุ่งกางเกงนุ่งกางเกงไม่ดีกว่านุ่งผ้าตุ้งดีว่ากว่านุ่งกางเกงดีว่า <laughs> ใช่ไหม ไอ้ร้อยเหรอ นายเอาทองเอวไว้ไหนระหว่างนุ่งผ้าตุ้งกับกางเกงนี่ ผมขอไอ้ทองเอาก่อนกับมัวได้ทองกูเตือนผมนุ่งผ้าตุ้งว่ากับก็ดีก็ดีครับ <laughs> เวลาผมยิ่ง <laughs> ทอดสะดวก <laughs> นึ่งปูนอนได้เลยอ่ะ ในป่าโตเลยอ่ะ ไม่ได้ติดร่องไงวะ เวลาลองกลองใครไปเปียก ใช่ไหมเหล็กใจเหล็กว่าไม่คนปากขึ้นคอเลยอ่ะ ใช่ไหม โยมไปใกล้เปียกที่ว่าป้าเปียกอ่ะเห็นมาคอดี อืมอ่านายยอดทองเอาผ้าตุ้งนายต้อมผมเอาวางเกงกับนึ่งค่อยไม่รอครับแต่ว่า <laughs> กำกลองเปียก <laughs> กูตอด <laughs> ก็ซึ่งมันกางเกงสะดวกหนุ่มป้าตุ้งไอ้ตองทีหนึ่งแล้วไปนั่งซื้อลกลกต่อดองอยู่ในราชว่าอิดเด็กลีมกันตั้งราชไอ้ตองว่าอยู่รอดเดี๋ยวเด็กว่าคิดว่าพอลุงว่าลุงก็รอตองตบก็ว่างมือ โอ้กันตั้งราชยังแต่เล่งแล้วแต่ใครมันให้ความร่วมมือกูด้วย ไม่ความร่วมมือ ในดวงละโลกผมถือว่านุ่งผ้าตุ้งมีประโยชน์ประโยชน์แรกดวงผ้าตุ้งหนึ่งหนึ่งเวลากินมันหัวติดไปด้านแควกอาย มันเพื่อเอาผ้าตุ้งแควกแต่นั้นนี่ต้องบอกไปงานศพกันล่างกลัวแต่ก็เจียดเนื้อตั้งไว้แล้วก็เกลียวเอวอ้าวลาว นี่แหละโลกคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน ใจที่คิดไม่เหมือนกันลูกก็ขนาดผ้าถุงกับกางเกงลูกยังคิดไม่เหมือนมองดอกไม้ดอกเดียวไม่เหมือนกันอ่าพอจะสรุปให้จากความว่าคนเราที่คิดไม่เหมือนลูกสังคมมนุษย์ย่อมไม่เหมือนกันแน่เธอยอบเสื้อก็ไม่เหมือนกางเกงไม่เหมือนความต้องการมนุษย์มันบ้านก็ยังอยู่ไม่เหมือนรถก็ยังไล่ยี่ห้อลูกอ่า ก็เหตุที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าคนเรามันมีข้อต่างดังต่อไปนี้หนึ่งคนเรานั้นคิดไม่เหมือนเนื่องจากว่าเพศลูกเพศวัย ในวัยนุ่มเนี่ยลูกเออเพศวัยทำให้คนคิดไม่เหมือนวัยนุ่มเราฟังเสียงเพลงเพราะไพเราะอยากจะฟังเสียงเพลงเพราะวัยชรานี่ลูกเราเบื่อเสียงเพลงฟังเสียงพระสวดพระเทศน์มันก็พระมาลัยมาโปรด เพศวัยนี่ทำให้คนคิดไม่เหมือนกันลูกประเด็นที่ต้องการศึกษาลูก การศึกษาทำให้คนคิดไม่เหมือนกันอ่าสภาพสิ่งแวดล้อมที่ว่าให้ลูกคิดไม่เหมือนกันถ้าลูกอยู่กับโม่เลี้ยงวัวก็ต้องคิดว่าวัวตัวนี้มันน่าจะชนได้มันโม่ว่าชนถ้าอยู่กับโม่ลงเนื้อก็ต้องมาวัวตัวนี้ต้องเก้าสิบโลเออนั่นคือคิดไม่เหมือนสภาพสิ่งแวดล้อมนี่ไม่เหมือนกันหรอกเออหนึ่งสิ่งแวดล้อมสองที่อยู่อาศัยสามพันธุกรรมคือสายเลือดสี่คือการศึกษาสิ่งเหล่านี้นะหลวงทำให้คนคิดไม่เหมือนก็บอกว่าสองคนยนต์ตามสองคนหนึ่งมองเห็นดาวเปล่าแสงใจอีกคนครองมองเป็นอาตมโคลนจมอาตมลายเหตุควรทายว่าเข้าเราต่างกันเราต่างเลยเหตุผลหนึ่งการศึกษาสองเพศวัยสภาพสิ่งแวดล้อมพันธุกรรมสายเลือดนี่นะลูกทำให้เราคิดไม่เหมือนกันนั้นต่อไปนี้เมื่อเขาคิดไม่เหมือนเราลูกอย่าไปตัดสินว่าเขาเป็นผู้เอ่อไม่ยินดีกับเราต้องคิดว่าเขากับเราต่างกันโดยเพศต่างกันโดยวัยต่างกันในการศึกษาต่างกันในพันธุกรรมคือสายเลือดต่างในสภาพสิ่งแวดล้อมพึงอภัยต่อกันลูกนะเราคิดไม่เหมือนกันจะจำเป็นต้องอยู่รวมกันในสังคมมนุษย์เราปฏิเสธกันไม่ได้มนุษย์ถ้าอยู่คนเดียวได้มนุษย์สูญพันธุ์ไปแล้วเพราะเราจำเป็นต้องอยู่รวมกันลูกเออ หลวงพ่อจะให้ความคิดที่แตกฉานมากเลยและแสดงในสังคมจะมีความขัดแย้งเอองั้นผมลาหลวงพ่อผมไม่ไปไหนหรอกผมจะกลับไปสู่นครบริษัทกลับไปหาเสด็จพ่อและเสด็จแม่ผมมาอยู่หลวงพ่อนานแล้วอ่าเอาหลวงถ้ามึงไปกับหลวงพ่อไม่ว่านะหลวงหลวงพ่อไม่มีอะไรที่จะมอบให้เจ้าจะบอกหมอบดอกจบมาไหว้เพื่อป้องกันตัวเองและช่วยเหลือสังคมสังคมกำลังขาดความรักหลงวัตถุกำลังเจริญมาเบียดบังความรักคนเราจะวัดกันโดยความรักก็ต้องวัดกันโดยวัตถุวัดโดยยศถาตำแหน่งบรรดาศักดิ์นะเอินทองเพราะฉะนั้นเราอย่ามาวัดกันสิ่งเหล่านี้หรอกเพราะมันต่อไปนี้สังคมกำลังขาดความรัก ความรักกำลังถูกวัตถุเบียดบังอำนาจจิตถูกอำนาจวัตถุครอบงำเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนเราโลกอย่านึกกันที่วัตถุอย่ามองที่วัตถุนะต้องมองที่จิตโลกไม่มีเปลือกมนุษย์อย่ามีเปลือกไม่มีแก่นมนุษย์อย่ามีแก่นแก่นมนุษย์คือจิตมนุษย์จิตเป็นตัวบันดาลจิตเป็นตัวส่งผลการกระทำจิตสกปรกการกระทำสกปรกลูกไปช่วยเหลือกันนะพอผู้เดือดร้อนลูกแต่ต้องกระทำหนึ่งไม่ผิดกฎหมายสองไม่ผิดประเพณีสามไม่ผิดคุณธรรมนะลูกนะผมลาหลวงพ่อ ไปหลบไปไงโชคดีแบบราชนามัน ผมลา ทองจะลาก่อนนะฤาษี อยู่หลายปีลูกศิษย์ต้องลา จำใจไปจากท่านตา เห็นสลาไปอีกที จากจัดงานทอดผ้าผ้า ฤาษีบอกตาทองจะมาทันที ทอดกฐินทองก็ยินดี วัดฤาษีจะต้องร่ำรวยอาจารย์จ๋ามาอยู่ที่นี่ถ้าให้ดีเขาบอกเบอร์บอกหวย บอกไปตารับรองว่ารวยฤาษีบอกหวยคนจะมามากมีเขาทำน้ำมนต์คนน้ำมันจัดการผ้ายันแจกสิฤาษีรับรองคนต้องมามากมีเงินทองแล้วทีจะมีมากมายเอาได้ผ้าป่าได้เงินโมนาวางธนาคารไว้ ว่าพ่อมา เรือตั้งเป้ เรามาสุภาพกราบลางอ๋อนี่ท่านตาฤาษี ไอเรื่องที่รักแม่ชี ลูกนี้จะขอลาก่อนไอเรื่องแม่นางอ่อนวีนา ฤาษีนั่นนะไปซะอย่าเหมือนพระนิกร เรือตั้งเป้ เราดวงมาสุภาพกราบรามนิกาตาฤาษีเออโลกกูเห็นคนเดียวมึงไอ้ดวงที่โดจักไอ้เกียรติดวงก่อน เจ้เบอร์เดียวข้าวกันได้โลกเออเจ้คนเบอร์แย่งกันไม่ได้คนมีธรรมยอมยั่วคนมีธรรมโลกเออเออแน่นอนธรรมะไม่ได้จ้างให้มึงรู้จักที่สูงที่ต่ำโลกเออ เอออย่าไปแต่ดวงกูบอกว่ามึงอีไปนี่น้ำตากูปรับโลกเออ กูเสียใจอย่าไปตลกอยู่กับหลวงพ่อคนรู้จักให้เกียรติคน แล้วดวงจะลาสักทีในก่อนแล้ว นะพ่อแก อย่าไปให้โลก พอดึกดึกเอาน้ำพึ่งใส่อาจารย์น้ำอะไรทำนึง อย่าละเลยนะพ่อทานดีดีกว่ากินต้านไฟอ้อ ดับข้าเรา พอดึกดึกแล้วนึกหิวอาจารย์นะไปเลี้ยวไก่แจ เหลือก็แต่มอมอไอตัวที่มันก่อกัน นุ่นตีสุกบนปลายไว้ทำไม แล้วตัดสินใจออกมาเจียงไม่ต้องเลี้ยงนักโยมฉันคนเดียวกลางดึกพ่อมา เราบอกกล้องดีไม่เอาแล้ว อาจารย์มาอยู่ตู้ตำหนัก คอยล่างหลักกลับมาตู้ตาละอโนไทยพร้อมทานแต่เราไปจะตั้งไว้ในนิยายงอจะขยายความ